สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาต่อกันด้วยเรื่องไสยเวทนะคะ มาเลนะคะ เราเจอคนไข้คนหนึ่งนะคะ เขาเป็นหนุ่มอายุยี่สิบเศษๆในใบหน้าซีดและเหี่ยวย่น นอนอยู่บนเสื่อที่นอนอยู่บนพื้นคอนกรีต ญาติพี่น้องนั่งล้อมอยู่ด้วยอาการซึมเศร้า คนไข้หายใจขัด มีอาการหอบและครางออกมาเป็นระยะ หญิงสูงอายุชาวมาเล ผมสีดอกเลา ใบหน้ายิ้มละไม และกริยาเป็นคนใจดี นั่งขัดสมาธิอยู่บนเสื่อใกล้ๆคนไข้ เธอยื่นมือขวาออกไปแตะที่หน้าผาก ลูบไล้ไปมาพร้อมกับพึมพำถ้อยคำออกมา คนไข้เริ่มหายใจสะดวกขึ้น ร่างกายดูผ่อนคลายลงมาก ทุกๆคนเรียกหญิงมาเลผู้นี้ว่า เนเนก เนเนกหยิบชามใส่น้ำไว้ครึ่งหนึ่ง มาวางใกล้ๆไข่ไก่ที่แม่ไข่ออกมาใหม่ๆหลายฟอง ซึ่งแม่ของคนไข้จัดเตรียมไว้ตามที่เนเนกสั่งไว้ วางอยู่ไม่ไกล มีคนหยิบส่งสักให้เธอฟองหนึ่ง เธอหยิบเอาไปคลึงบนหน้าผากคนไข้อย่างช้าๆ คลึงนานหน่อยที่ขมับทั้งสองข้าง สามนาทีต่อมา เธอบีบไข่จนแตกใส่ในชาม ไข่แดงและไข่ขาวดูใสสะอาดเหมือนไข่ทั่วๆไปตามปกติ เนเนกเอานิ้วควานลงไปที่ก้นชามแล้วหยิบเข็มเย็บผ้าออกมาทีละอัน โดยทั้งหมดสี่อัน สองอันขึ้นสนิม แล้วทุกคนตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็น เนเนกขอไข่อีกฟองหนึ่ง คราวนี้เธอเอาไปคลึงที่ไหล่กับต้นคอของคนไข้ ก่อนที่จะเอาไปบีบให้แตกจนให้แตก ครั้งนี้เธอหยิบแผ่นกระดาษมีตัวหนังสือยาวีเขียนอยู่ด้วย ขึ้นมาจากก้นชามไข่ไก่ต่อไป เนเนกเอาไปคลึงที่หน้าอกคนไข้ แล้วบีบใส่ชาม แล้วคราวนี้เธอได้หนามกุหลาบขึ้นมาอันหนึ่ง จากนั้นก็เอาไข่ที่เหลือคลึงไปส่วนต่างๆของร่างกายของคนไข้จนทั่ว ผลที่สุด เมื่อสำรวจดูก็พบว่า เธอได้เห็นสิ่งต่างๆออกมาดังนี้ เข็มเย็บผ้าสี่อัน สองอันขึ้นสนิมแล้ว กระดาษสีน้ำตาลสี่ชิ้น มีภาษายาวีเขียนไว้ทุกชิ้น และหนามกุหลาบเจ็ดอัน เมื่อเสร็จพิธีแล้ว เนเนกพูดเบาๆกับคนไข้ ซึ่งขณะนี้ลืมตาและสามารถยิ้มได้แล้ว ความหวาดกลัวและความสับสนได้เหือดหายไปจากคนไข้ เนเนกช่วยประคองให้เขาลุกขึ้นนั่ง เธอถามคนไข้ว่า รู้สึกอย่างไรบ้าง รู้สึกเหมือนได้มีคนยกน้ำหนักออกไปจากตัว แล้วจึงรู้สึกตัวเบาและหายปวดหัวครับ คนไข้ตอบเบาๆ เนเน่ลุกขึ้นมานั่งที่เก้าอี้ รู้สึกว่าเธอเหน็ดเหนื่อย เธอดื่มกาแฟดำถ้วยหนึ่ง ก่อนจะอำลากลับไป เธอไม่รับค่าจ้างอะไรทั้งสิ้น ชายหนุ่มที่เป็นคนไข้รายนี้ เดิมก็เป็นคนที่แข็งแรงและสุขภาพตามอัตภาพ ปุบปับเมื่อสามปีก่อน ก็เริ่มมีอาการป่วยขึ้นมาอย่างแปลกประหลาด หลังจากที่กลับเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ลึกเข้าไป ที่ไปนั้นก็ไปกันทั้งชั้นเรียนเหมือนกับทัศนาจรและศึกษาภูมิประเทศ เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว ก็เริ่มบ่นว่ามีอาการมึนงงและปวดหัวอยู่เป็นประจำ เวลาผ่านไปอาการปวดหัวรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่เป็นๆหยุดๆ ใบหน้าของเขาเริ่มซีดเซียวและมีแววตาแปลกออกไป บางคืนเขาปวดหัวมากถึงกับเอาหัวโขกกับกำแพง แม่พระได้พาไปให้แพทย์ตรวจ ก็ไม่พบอาการผิดปกติทางร่างกายแต่อย่างใด แต่ก็ได้จ่ายยาแก้ปวดมาให้ ซึ่งก็แก้ได้ชั่วคราวเมื่อมีอาการเท่านั้น เมื่อไม่หายขาดแม่ก็พาไปหาหมออีกรายหนึ่ง คราวนี้ แพทย์ส่งเขาไปให้แพทย์ผู้รักษาระบบประสาทตรวจ พร้อมกับถ่ายเอ็กซเรย์ ผลของการตรวจก็ไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใดอีก อาการปวดหัวยังคงมีอยู่ เขาไม่สามารถกินและนอนได้ตามปกติ แต่แล้วในที่สุดก็ต้องหยุดเรียน แม่ได้พาเขาไปหาหมอจีนตามที่มีคนแนะนำไว้ ก็ได้ยาสมุนไพรมาชงเป็นน้ำชาดื่ม อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย ต่อมาก็ได้ไปหาจิตแพทย์ ซึ่งในที่สุดก็ไม่ได้ช่วยอะไรเช่นเดียวกัน แม่เขาก็พาเขาไปโบสถ์ให้บาทหลวงสวดมนต์ให้ รวมทั้งเพื่อนๆและบรรดาญาติพี่น้องก็ช่วยกันสวดมนต์แก่เขาด้วย ดูว่าอาการเขาดีขึ้นเล็กน้อย แต่ไม่นานนัก ก็กลับมีอาการเหมือนเดิมอีก ด้วยความหวังและหมดอาลัยในทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อมีคนแนะนำให้ลองไปให้เนเนกรักษาดูบ้าง เธอจึงไปปรึกษากับบาทหลวงว่าจะทำได้หรือไม่ เพราะเนเนกนั้นเป็นหมอผี ซึ่งชาวบ้านที่บอร์เนียวเรียกว่า โบโม บาทหลวงไม่อยากจะสนับสนุนให้ทำอย่างนั้น แต่ก็มิได้ห้ามแต่อย่างใด เพราะท่านได้แนวคิดว่า วิธีรักษาของโบโมนั้น อย่าไปถือว่าเป็นการรักษาของหมอผี แต่เป็นการรักษาด้วยแพทย์พื้นบ้าน แม่เองก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับหมอผี เพราะมันขัดกับศาสนาคริสต์ที่ครอบครัวเชื่อถืออยู่ แต่แม่ก็ไม่สามารถจะทนดูลูกชายทรมานอยู่ ด้วยอาการปวดไข้อย่างนี้ต่อไปอีกได้ ลูกชายกำลังจะตายไปอย่างช้าๆ แม่หรือจะทนได้ เพื่อนของแม่เล่าให้ฟังว่า เนเนกเป็นหญิงสูงอายุแล้วเป็นคนใจดี มีชื่อเสียงมากด้วยการรักษาและสงเคราะห์ชาวบ้าน ด้วยวิธีที่เรียกว่าไสยเวท เนเนกไม่ยอมรับค่ารักษาแต่อย่างใดทั้งสิ้น เธอได้ช่วยผู้คนมาแล้วเป็นจำนวนมากมาย หลังจากปรึกษาญาติญาติและเพื่อนบ้านมากมายแล้ว แม่ก็ได้พาชายหนุ่มไปที่บ้านเนเนก ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านชาวมาเลแห่งหนึ่ง ทันทีที่เนเนกเห็นสภาพของคนไข้ เธอก็บอกว่า คนไข้ได้ถูกของมาสามปีแล้ว เนเนกรับปากว่าจะไปรักษาให้ที่บ้าน ได้นัดหมายวันเวลากันไว้ และสั่งให้เตรียมไข่ไก่สดๆแปดฟองไว้ด้วย เนเนกก็ได้เดินทางมารักษาให้ตามนัด และลงมือรักษาไปแล้ว ดังกล่าวข้างต้น ซึ่งหลังจากวันแรกแล้ว วันต่อมา เนเนกก็ได้มารักษาอีก วิธีรักษาเหมือนวันแรก ใช้ไข่ไก่อีกแปดฟอง วันที่สองนี้ สิ่งของที่เธอหยิบออกมาจากก้นชามแตกต่างไปจากวันแรกเล็กน้อย ที่เหมือนกันก็คือมีเข็มสี่อัน เป็นสนิมบ้าง ซึ่งเนเนกอธิบายว่าเป็นเพราะของเหล่านี้ได้เข้ามาสู่ร่างกายของคนไข้ในระยะเวลาต่างกัน ซึ่งในช่วงสามปีที่ผ่านมานั้น และก็ยังมีกระดาษเขียนตัวหนังสือยาวีอีกสองแผ่น ที่ต่างไปจากวันแรก ก็คือจะมีแผ่นผ้าหยาบๆสีดำสองชิ้น วันที่สามไม่มีสิ่งของออกมาแต่ไข่แดงมีจุดดำๆ วันต่อมาไม่มีสิ่งของและไข่แดงก็ไม่มีจุด สีดำๆอีกแล้ว ต่อจากนั้น เนเน่ก็ได้มาอีกทุกวันอาบน้ำให้คนไข้ อาบเสร็จก็ทาครีมชนิดหนึ่งให้ทั้งตัว ทำอยู่จนคนไข้หายจากอาการทั้งหลาย เนเน่จึงได้ยุติการรักษา แต่คนไข้ก็ยังมีอาการอ่อนเพลีย ซึ่งการพักผ่อนและการกินอาหารที่มีประโยชน์จะทำให้เขาฟื้นไข้ได้เร็วขึ้น คนไข้เล่าว่า ชีวิตของผมได้ตกอยู่ในภายใต้อำนาจมืดถึงสามปี ระหว่างนั้น บางครั้ง ผมก็คิดว่าผมเป็นบ้าไปเสียแล้ว เมื่ออาการปวดหัวมันรุนแรงขึ้น ผมอยากจะตายอย่างเดียวตลอดสามปี ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาต่อสู้กันอยู่ภายในร่างกายของผม ขณะนี้สิ่งเหล่านั้นได้สูญสิ้นไปแล้ว ผมดีใจอย่างที่สุด เฮลีน ซึ่งเป็นผู้เขียนเรื่องนี้นั้น ก็ได้เดินเข้าไปเที่ยว เกาะบอร์เนียว โดยมีมาฮานี เพื่อนชาวบอร์เนียวเป็นผู้ต้อนรับ ได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆที่เนเนกรักษาคนไข้ชายหนุ่มรายนี้โดยตลอด หลังจากนั้นไม่นาน เธอขอให้มาฮานีพาเธอไปหาเนเนกที่บ้าน ซึ่งเนเนกก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี พาไปนั่งบนเก้าอี้หวายบุนวม เด็กสาวคนหนึ่งนำกาแฟดำมาเสิร์ฟ บ้านของเนเนกตกแต่งตามปกติแบบพื้นเมือง สะอาดและน่าอยู่ เนเนกเองไม่มีท่าทางลึกลับน่ากลัวเหมือนหมอผี ในความคิดคำนึงของเฮลีน แต่อย่างใด บรรยากาศในบ้านก็ดูเป็นปกติ เฮลีนนั้นสนทนากับเนเนกโดยมีมาฮานีเป็นล่าม เจมัดเป็นสิ่งที่ผู้คนทั่วไปพูดถึงด้วยความกลัว เนเนกอธิบาย เจมัดก็คือไสยเวทของชาวมาเลย์ ผู้คนส่วนมากพูดถึงหมอผี หรือโบโมว่าเป็นคนชั่วร้าย แต่แท้จริงๆแล้วนั้นไม่ได้ชั่วร้ายไปเสียทุกคนหรอกนะ ต้นกำเนิดของเจมัดในบอร์เนียวเกิดจากการประสมประสานกันของความเชื่อต่างๆ เรื่องรางของขลัง ความเชื่อในผีสาง และการรักษาแบบพื้นบ้าน ถ้าเชื่อในเจมัดไสยเวทนี้ก็มีอยู่ ถ้าไม่เชื่อก็จะไม่มี ความเชื่อเรื่องเจมัดเป็นการสืบทอดกันต่อต่อมา พ่อของฉันก็เป็นโบโม และพ่อของพ่อของพ่อย้อนหลังไปในอดีตก็ล้วนแต่เป็นโบโมทั้งสิ้น บรรพบุรุษของฉันเหล่านี้เป็นที่หวาดกลัวของคนในหมู่บ้าน เพราะการใช้ไสยเวทจึงทำให้พวกเขามีอำนาจ ใครก็ตามที่เชื่อฟังก็จะพบแต่ความสงบสุข ใครขัดขืนก็มักจะเจ็บป่วยได้ไข้ไปตามๆกัน แต่หลังจากที่ฉันได้รับมรดกไสยเวทมาจากพ่อ ฉันได้ใช้ไสยเวทเพื่อช่วยเหลือผู้คนสถานเดียว ดังนั้นผู้คนในหมู่บ้านนี้และคนนอกหมู่บ้านจึงมักจะรักและชอบพอ และให้ความเคารพในตัวฉัน โบโมทุกคนใช้คาถาอาคมที่ลึกลับ และเครื่องรางก็มีอุปกรณ์อย่างอื่นอีกเพียงน้อยชิ้น โดยปกติก็มีเทียนไขสี ขาวหรือสีแดงเพียงผู้เดียว การประกอบพิธีก็มักจะนั่งขัดสมาธิหน้าเทียนไข ที่จุดเล่มหนึ่งหรือสองเล่ม แล้วก็ท่องคาถาอาคม ใช้เวลาสั้นยาวแล้วแต่กรณี ส่วนมากมักจะทำตอนกลางคืน ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นร่วงรู้ในพิธีการ แต่สำหรับของฉัน ฉันทำในเวลากลางวันและทำอย่างเปิดเผย เจมัดนั้นสามารถแบ่งได้เป็นสองกลุ่ม คือ เจมัดอันดู หรือไสยเวทดำ และเจมัดบาอิก หรือไสยเวทขาว หรือจะเรียกเจมัดอันตูว่าไสยเวททางตรง เรียกเจมัดบาอิกว่าไสยเวททางอ้อมก็ได้ ถ้าหากของนั้นสัมผัสกับบุคคลที่ถูกทำโดยตรง ก็เรียกว่าไสยเวทดำ หรือไสยเวททางตรง แต่ถ้าของนั้นสัมผัสสิ่งสมมุติของบุคคลที่ถูกทำ ก็เป็นไสยเวทขาว หรือไสยเวททางอ้อม ในหมู่ชาวมาเลนั้น ส่วนมากมักจะเป็นไสยเวทดำ และเป็นไปในทางชั่วร้ายมากกว่า พ่อและปู่ของฉันทำทั้งดำและขาว แต่ฉันเองฉันยึดปฏิบัติเฉพาะขาว และเพื่อช่วยผู้คนเท่านั้น หลายปีมาแล้วในหมู่บ้านของเราแห่งนี้ ผู้หญิงคนหนึ่งทะเลาะกับอีกคนหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องลูกๆของทั้งสองฝ่าย การทะเลาะเบาะแว้งลุกลามใหญ่โตถึงขั้นลงมือลงไม้กัน จนกระทั่งทั้งสองครอบครัวกลายเป็นศัตรูกันไปเลย เช้าวันหนึ่ง หญิงคนนั้นไปใช้ส้วมสาธารณะของหมู่บ้าน ได้พบเข็มเย็บปักอยู่ที่หน้าประตูส้วม ด้วยความอยากรู้เธอจึงดึงมันออกมาดู เพียงอึดใจเดียวเท่านั้น เธอก็เริ่มมึนงง เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เธอจึงพยายามประคอง ตัวเองเดินกลับบ้าน แต่ก็ไม่ทันถึงบ้าน ได้ล้มลงและก็สลบไป ครอบครัวครอบครัวของเธอไปหาโบโมคนหนึ่ง ได้รับคำอธิบายว่า เธอถูกกระทำอย่างรุนแรงด้วยเจมัดดำ และถ้าไม่รีบแก้ไขโดยด่วน เธอจะต้องตาย จากนั้นโบโมผู้นั้นก็รีบลงมือรักษาทันที แต่ในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะช่วยเธอได้ เธอก็ได้ตายไป ผู้คนทั่วไปจึงพากันสงสัยว่า เธอตายเพราะถูกเจมัดดำหรือถูกอำนาจลึกลับอย่างอื่น หรือว่าป่วยไข้ด้วยโรคบางชนิด หรือตายเพราะยาพิษ แต่ปู่ของฉันเชื่อว่า ตายเพราะถูกเจมัดดำ ถ้าหากผู้หญิงคนนี้มาให้ปู่รักษา ปู่ยืนยันว่าเธอจะไม่ตายอย่างแน่นอน เจมัดนั้นใช้ไปในทางการทำเสน่ห์ด้วย ใช้กันบ่อยๆเสียด้วย ส่วนมากชายใช้กับหญิง เป็นวิธีง่ายๆและได้ผลดีคือ ทำให้หญิงหลงรักและเข้ามาเป็นข้ารับใช้ ปฏิบัติตามโอวาทของชายอย่างจงรักภักดี วิธีทำเสน่ห์มีหลายวิธีด้วยกันที่ได้ผลดีที่สุดก็คือ น้ำมันเจมัด หรือน้ำมันพรายนั่นเอง น้ำมันนี้ได้มาจากศพของคนหรือสัตว์ ที่นำมาปรุงกับส่วนผสมอีกหลายอย่าง การใช้ก็ง่ายมาก เพียงแต่ดีดใส่หรือเอาน้ำมันไปลูบเนื้อตัวหรือเสื้อผ้าของหญิง ใช้เพียงเล็กน้อย ก็พอเพียง อีกวิธีหนึ่งคือใช้อาหารเป็นสื่อ แต่ค่อนข้างยาก เพราะต้องอาศัยให้คนที่ถูกทำเผลอกินอาหารเข้าไป วิธีที่ออกมาก็จะลึกลับมาก ของเจมัดก็คือการใช้ยิ้มหรือสายตาหรือเสียงทำให้ผู้ถูกทำหลงเสน่ห์ ในการแก้หรือรักษาคนให้ถูกที่ถูกทำเสน่ห์นั้น ต้องให้โบโมที่ใช้เจมัดขาวเป็นผู้ทำ การรักษาก็จะต้องเอาเดือนวันปีเกิดรวมทั้งวันตกฟาก มาใช้เพื่อจะให้เลือกวิธีรักษาให้สอดคล้องกับดวงของคนไข้ด้วย คนไข้ที่ไม่ได้รับการรักษามักจะกลายเป็นบ้าไปในที่สุด อันที่จริงแล้ว ผู้หญิงก็ใช้วิธีทำเสน่ห์กับผู้ชายด้วยเหมือนกัน สามารถทำให้ชายอกสามศอกที่องอาจกล้าหาญและแข็งแรงที่สุด กลายเป็นทาสที่แสนดีของผู้หญิงไปได้ง่ายๆ ยกเว้นแต่ว่าชายนั้นมีเครื่องรางของขลังที่ต่อต้านอำนาจเจมัดดำของฝ่ายหญิงได้ ก่อนในตอนแรกเท่านั้น ถ้าฝ่ายชายมีเครื่องรางที่ทานอำนาจไว้อยู่ก็ปลอดภัย ถ้าทานไม่อยู่ก็กลายเป็นทาสของหญิงไปตลอดชีวิต เท่าที่ประสบมา การแต่งงานที่เกิดขึ้นด้วยการใช้อิทธิฤทธิ์ของเจมัดดำ มักจะไม่ค่อยมีการแตกแยก นับว่าแปลกมาก ที่ครอบครัวอยู่กันอย่างมีความสุข แม้ว่าในสายตาของคนทั่วไปจะเห็นว่า ทั้งคู่ไม่คู่ควรกันเลยก็ตาม การที่อยู่ด้วยกันได้ก็อาศัยอำนาจของเจมัดโดยแท้ ก็ด้วยวิธีนี้แหละ โบโม เจมัดดำคนหนึ่งรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์เหลือหลาย บ้านช่องห้องหออยู่ทางท้ายน้ำนี่แหละ จึงมีเมียสาวๆถึงเจ็ดคน ทุกคนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ไม่เชื่อเลยไปดูเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ คนที่ถูกทำนั้น ไม่ว่าหญิงหรือชาย ถ้าพยายามที่จะแยกตัวออกไป ก็จะไปไม่ได้นาน เพราะจะขาดความสุขจะต้องกลับไปเป็นไปที่เดิมทุกครั้ง ดังนั้นเหยื่อเหล่านี้จึงสัตย์ซื่อต่อนายไปจนตลอดชีวิต มีชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง โบโมหญิงต้องการให้มาเป็นผัว เธอจึงจัดการทำเสน่ห์กับเขาได้สำเร็จ เขาได้ไปอยู่กินกันกับเธอ ถูกเธอใช้เหมือนกับทาส และแม้ว่าดูท่าทางว่าเขาไม่มีความสุข แต่เขาก็ไม่เคยที่จะปริปากบ่นเลย นานๆเข้า เขาก็คิดที่จะหนี วันหนึ่ง หญิงคนนั้นไม่อยู่บ้าน เขาจัดการเก็บข้าวของแล้วหนีออกจากบ้าน เขาไปได้เพียงไม่ถึงสองไมล์ ก็เกิดปวดท้องอย่างรุนแรง ยิ่งพยายามเดินไกลออกไป ก็ยิ่งปวดมากยิ่งขึ้น เมื่อสุดที่จะฝืนได้ต่อไปก็ต้องกลับบ้าน เมื่อกลับมาถึงก็หายปวดเหมือนปลิดทิ้ง ต่อมาภายหลังเขาพยายามหนีอีก ก็เข้าอีหลอบเดิมคือต้องกลับบ้าน หลังจากนั้นอีกนาน ระหว่างนั้นก็พยายามคิดหาวิธีหนี เมียโบโมของเขาอยู่เสมอ คราวหนึ่ง เขาขออนุญาตเมียไปทำธุระที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง สัญญาว่าจะกลับมาวันนั้นวันนี้เป็นการแน่นอน เมียก็อนุญาต เขาคิดว่าระหว่างที่อยู่หมู่บ้านอื่น เขาจะได้เสาะหาโบโมที่มีอิทธิฤทธิ์แก่กล้ากว่าเมียของตน มาช่วยให้เขาพ้นจากเจมัดของเมียให้ได้ แต่โชคไม่เข้าข้างเขาเลย เขาต้องกลับมาอยู่กับเมียโบโมคนเดิมจนตลอดชีวิต เจมัดมีอิทธิพลต่อชีวิตรักของชายหญิงในบอร์เนียวมาก เมื่อใดที่ปรากฏว่ามีคู่ผัวตัวเมียที่ดูไม่เหมาะสมกันแต่อย่างใดเลย เช่น ต่างเชื้อชาติ ต่างวรรณะ หรือนายจ้างกับลูกจ้างอะไรทำนองนั้น ผู้คนก็จะพูดกันว่าเป็นเพราะเจเม็ดทำ เจมัดทำ วิธีแก้ก็จะมีทางเดียวคือหาโบโมที่เก่งกว่า มาทำลายอำนาจมืดนั้นได้ คนที่เชื่อเรื่องเจมัด มักจะระมัดระวังในเรื่องการกินการดื่มที่มีผู้อื่นหยิบยื่นให้เสมอ อย่างกรณีเครื่องดื่ม ถ้าเขามองไม่เห็นเงาของตนเองในเครื่องดื่ม เขาจะไม่ยอมเสียมารยาทในการดื่ม มันอย่างเด็ดขาด การใช้เครื่องดื่มเป็นสื่อนั้นทำกันมาก เพราะสะดวกเหลือเกิน และเป็นธรรมเนียมที่จะต้องนำเครื่องดื่มมาบริการแขกอยู่แล้วตามปกติ แต่ก็ทำนองเดียวกัน แขกก็สามารถใช้เจมัดกับเจ้าของบ้าน ได้เหมือนกันด้วยการเอาของฝากเช่น ผลไม้อร่อยๆ อย่างเงาะหรือทุเรียนมาให้ ก็นับว่าเป็นวิธีที่ง่ายอีกเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้ผู้คนจึงมักจะคอยระแวงซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา เมื่อแขกกลับไปจึงมักจะเอาของฝากโยนทิ้งหรือทิ้งลงถังขยะไป แต่ถ้าของฝากนั้นมีค่าสูงไม่เหมาะที่จะทิ้งก็ใช้วิธีวางลงกับพื้น แล้วเดินข้ามเสียสามครั้งก็แก้อำนาจเจมัดได้ ฉันเองเมื่อเวลามีวัตถุเจมัดติดตัว จะไม่เดินลอดราวตากผ้าหรือราวไม้ไผ่ที่ใช้ตากผ้าโดยเด็ดขาด และฉันก็จะไม่ใช้ส้วมสาธารณะด้วย นี่ก็เพื่อว่าอำนาจเจมัดของฉันจะได้ไม่ถูกทำลาย หรือทำให้เสื่อมถอยในอำนาจลง เจมัดขาวมีประโยชน์หลายอย่างสามารถแก้ไขคนที่ถูกผีเข้า หรือคนที่ถูกวิญญาณชั่วร้ายมาสิงสู่ ให้เป็นสิ่งคุ้มกันบ้าน ทรัพย์สิน ป้องกันขโมย และป้องกันเจมัดดำได้ เจมัดพวกนี้มักจะอยู่ในรูปของการเขียนตัวอักขระ หรือเครื่องหมายลงไปบนวัตถุ อย่างเช่น เขียนไว้บนธนบัตรหรือผลไม้ หรือวัตถุอื่นๆ ผู้คนจะนำติดตัวไป หรือร้อยเชือกผูกไว้ที่เอว หรือคล้องคอ วัตถุเจมัดขาวบางอย่างก็ทำเป็นเชือกผูกไว้ที่เอว หรือข้อมือ ข้อเท้า ประชาชนในหมู่บ้านของฉันใช้เครื่องรางกันมาก และเพราะเจมัดขาวช่วยผู้คนได้มากนี่เอง คือเหตุผลที่ฉันยึดถือและปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ ครั้งหนึ่งนั้นมีผู้หญิงในหมู่บ้านของฉันคนหนึ่ง ยืมเครื่องประดับเพชรพลอยของเพื่อนบ้านมาแต่งไปงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง การยืมเครื่องประดับกันนี้เป็นเรื่องปกติของที่นี่ ผู้หญิงคนนั้นได้ทำหายไปเมื่อใดไม่รู้ตัว เธอไม่มีปัญญาจะหามาใช้ได้ และไม่มีเงินจะชดใช้แทนด้วย เอาแต่ร้องห่มร้องไห้จนเพื่อนๆรู้เรื่อง เขาก็ให้คนไปตามโบโมคนหนึ่งมาช่วย โบโมฟังเรื่องราวแล้วก็จุดเทียนขึ้นสองเล่ม มีขันน้ำวางไว้ตรงหน้า เอนตัวไปด้านหน้าและก้มหน้าลงตรงกับขันน้ำ แล้วเริ่มสวดคาถาอาคม ยี่สิบนาทีต่อมา เขาก็เรียกเจ้าทุกข์เข้าไปดูน้ำในขัน ใบนั้นมีเงามัวมัวของใบหน้าชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนแปลกหน้า โบโมบอกว่าชายคนนี้เป็นคนเอาเครื่องประดับไป ไม่ต้องตกใจจงทำใจให้สบายและกลับไปที่บ้าน พรุ่งนี้เช้าพอเปิดประตูออกไป ก็จะพบเครื่องประดับทั้งหมดมาวางอยู่หน้าบ้าน รับรองได้เลย หญิงคนนั้นปฏิบัติตามทุกอย่าง เช้าวันรุ่งขึ้นก็พบของพวกนั้นจริงๆ เจมัดขาวในลักษณะนี้นับว่าเป็นชั้นยอดสามารถบังคับจิตใจของเป้าหมายได้ โบโมธรรมดาไม่สามารถทำได้ ฉันเองก็ทำไม่ได้เช่นกัน เรื่องที่เล่านี้เกิดขึ้นในอดีต ย่าของฉันเป็นคนเล่าให้ฟัง ขโมยคนนั้นน่ะ โดยทันทีที่ภาพของเขาปรากฏในขันน้ำของโบโม ก็เริ่มไม่เป็นอันกินอันนอน เจ็บปวดไปสารพัดจนต้องเอาไปคืนเจ้าของแล้วนั่นแหละ จึงจะหายเป็นปกติ ถ้าดื้อรั้นไม่เอาไปคืนเขาอาจจะตายได้ เจมัดขาวระดับสูง นี้ใช้ได้ผลดีมากในการล่าหัวขโมยหรือผู้ร้ายฆ่าคน แต่โบโมไม่กี่คนที่มีพลังถึงขนาดนั้น ถ้าคุณเดินไปตามสวนหรือทุ่งนา คุณจะพบแท่นเล็กๆติดอยู่ปลายเสาไม้ไผ่ต้นหนึ่ง ปักอยู่ตามคันนาหรือในสวนบนแท่นไม้ อาจเป็นกะลามะพร้าวหรือลูก หรือหม้อดินเจาะรูไว้หลายรูใช้ เป็นเสมือนที่อยู่และทาสีเป็นจุดขาวๆ สมมติว่าเป็นหู ตา จมูก ปากของเจมัด เจมัดบนแท่นนี้จะทำหน้าที่ดูแลรักษาพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ปลูกไว้ รวมทั้งป้องกันขโมยและยังแถมทำให้ได้ผลผลิตดีอีกด้วย ใครขโมยไปก็จะต้องทนทุกข์ทรมานต่างๆ ถ้ากินเข้าไปก็จะผมร่วงและอาจถึงตายได้ ผู้คนจึงนิยมมีเจมัดไว้เฝ้าเลือกสวนนากันทั่วไป เป็นการป้องกันขโมยกันอย่างได้ผลทีเดียว เจมัดมาเลนั้นมีพื้นฐานมาจากนิลานิยายปรัมปรา และธรรมเนียมประเพณีโบราณ คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยเชื่อถือกันเท่าไหร่ แต่คนรุ่นเก่าๆนั้นยังคงเชื่ออยู่ เนเนกจบการสนทนาลง เธอมีท่าทางเหนื่อยเหน็ดเหนื่อย ยกกาแฟดำขึ้นดื่ม และยิ้มอย่างปราณีแทนการกล่าวคำอำลา ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ตวยตุ้นฉบับพิเศษเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และขอขอบคุณภาพจาก Google ด้วยนะคะ ถ้ายังไงถูกใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ